ดีพี่น้องปองป่ายเบิดสุคูสุคน มื้อนี้ต้มหอยพี่น้องต้มหอย เมนูต้มหอยมื้อนี้รอติดตามเบิ่งเด้อ หลังจากต้มสุกแล้วก็มาเด้อพี่น้องนี่ นี่ นะเข้ามาใกล้ๆนี่นี่ นี่นี่นี่ อืม ยังอายกองอยู่ อายกองอายกอง มากินบ่เจ้า เอา
เอาเลย
อืม มันจะแซ่บอยู่แล้วพี่น้องนะ แต่สักสีเมาหอยไปได้
กินแก้โรคโควิด
มาเจ้าข้าวบ้านนี่มะ อาจารย์
ฮะ
เจ้าข้าวไหมที่ได้ให้บ้านนี่
บ่กินเอาเลย พอแล้วบ่นี่ยัง
ได้จังนาทีแล้ว
หนึ่ง หนึ่งนาที
ถ่ายอีก สั้นบด โอ้ตามันนี่เนาะเอาต้องเอาตามันเนาะ ยับเข้ามาดีกว่า มือกล้องนี่มือใหม่
เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ
เบิ่งหอยแล้วใจให้เห็นหน้าแล้ว
อ่ะ
อืม
กุ้งหอย
นี่
น้ำจิ้มรสเด็ด
ตำเองนะ
เพิ่นมักหอย
<laughs>
กินได้ทุกหอยว่าซั่น เพิ่นว่า สองแล้ว
เผ็ดเนาะ เสียดายผมมีพักกินครับ
นี่ต้นหอมมากินกับ
ขนมบ้านเฮาคือหอยปลากวางคือสิแซ่บเนาะ
หอยบ้านเฮาหัวมันใหญ่กว่านี้อันนี้หัวน้อยๆนี่
แม่น ด้วยซ้ำนี้ก็บักใหญ่เนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืมเต็ม อันนี้ได้แล้ว
ยามยามหน้าวิทย์แล้ว นี่เขาบอกให้กินหัวมันนี่พี่น้องหอยเชอรี่บอกให้กินอันนี้มันแม่นบ่ นี่
ขี้มันน่ะนะ
หัวมันหรือหยัง
อ่ะ อ้าวรสเด็ด
เจ้าลายหมด
เอาบ่วงสดใส่
บ่ไหวเผ็ด เบิ่งจะจะคำหนึ่งหยุดก่อน ออกกองกองหลังครั้งแรกด้วยนี่ ซี ไอ ไอ นี่พี่น้องเลย มือใหม่ มือกองกับมือใหม่เนาะ
อืม
อืม
มาดูใกล้ๆ
สดได้ป่ะ
อ่า
อืม
รสเด็ด
เฮ้ย
สิฮอดซี่เลยเด้
โอเค
ฮะ
พอกันไหมคลิปหน้าบ๊ายบาย